สิ่งที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ทำไม่ได้โดยธรรมชาติ ภิกขุทั้งหลาย ฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้6ประการเหล่านี้มีอยู่6ประการเหล่าไหนเล่า6ประการคือ ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ไม่อาจเข้าถึงสังขารไรๆ โดยความเป็นของเที่ยง ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ไม่อาจเข้าถึงสังขารไรๆ โดยความเป็นของสุข ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ไม่อาจเข้าถึงธรรมะไรๆ โดยความเป็นตัวตน ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ไม่อาจกระทำอนันตริยกรรม ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ไม่อาจหวังการถึงความบริสุทธิ์ ด้วยโกตุหละมงคล ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ไม่อาจแสวงหา ทักขิเนยบุคคล ภายนอกจากศาสนานี้ ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แล ฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้6ประการ